บัดนี้จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรมในการปฏิบัติอบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจนอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจ ให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญาในธรรม อันจิตใจนี้ เป็นสิ่งสำคัญที่สุด ของบุคคล เป็นต้นเหตุ หรือต้นทางของความดีความชั่วทุกอย่าง ของสุขทุกข์ทั้งปวง ตลอดถึงของมรรคผลนิพพาน และของความสิ้นทุกข์ด้วยประการทั้งปวง แต่จิตใจนี้ ที่ยังมิได้อบรม ย่อมดิ้นรนกวัดแกว่ง กระสับกระส่าย รักษายากห้ามยาก เหมือนดังที่ทุกๆคน ย่อมได้ประสบอยู่ ซึ่งจิตใจของตนเอง อันมีลักษณะดังกล่าว พระบรมศาสดา ได้ทรงแสดงลักษณะของจิตใจ ที่ยังมิได้รับอบรมไว้ดังกล่าวนั้น แต่ก็ได้ทรงแสดงต่อไปอีกว่า บุคคลผู้ทรงปัญญา ย่อมปฏิบัติกระทำจิตของตน ให้ตรงได้ เหมือนอย่างนายช่างศรดัดลูกศร และได้ทรงแสดงต่อไปอีกว่า จิต ย่อมดิ้นรน แม้ว่าผู้ปฏิบัติจะยกจิตขึ้นสู่กรรมฐาน คือสมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐาน ก็ยังเป็นเหมือนอย่างปลาที่จับยกขึ้นจากที่อยู่คือน้ำ วางไว้บนบก ปลานั้น ก็ย่อมดิ้นรน เพื่อที่จะลงไปสู่น้ำ จิตก็เป็นเช่นนั้น แม้ว่าจะยกจิตขึ้นจากอารมณ์ อันเป็นบ่วงของมาร ซึ่งที่อยู่ของจิต อันยังไม่ได้รับอบรม ขึ้นสู่กรรมฐานดังกล่าว เพื่อละบ่วงของมารนั้น ก็ย่อมดิ้นรนเช่นนั้น แต่ก็ได้ตรัสแล้วว่า ผู้ทรงปัญญา ย่อมทำจิตให้ตนให้ตรงได้ เหมือนอย่างช่างศรดัดลูกศร เพราะแม้ว่าจิต ขณะที่ยกขึ้นสู่กรรมฐาน ยังดิ้นรนอยู่ แต่เมื่อมีความเพียร มีความรู้ตัว มีสติที่ระลึกได้อยู่ และคอยกำจัดความยินดี ความยินร้าย หากมีธรรมะเหล่านี้ ค้ำจุนอยู่ ในที่สุด ก็จะทำจิตให้สงบได้ เหมือนอย่างปลาที่จับยกขึ้นมาจากน้ำ วางไว้บนบก แม้ทีแรก ปลาจะดิ้น แต่เมื่อเหนื่อยแรงเข้า ก็จะหยุดดิ้นไปโดยลำดับ จนถึงนิ่งสงบ จิตก็เป็นเช่นนั้น การที่ยกจิตขึ้นสู่กรรมฐานนั้น ก็เพื่อละบ่วงของมาร อันบ่วงของมารนั้น ก็ได้แก่อารมณ์ และกิเลสซึ่งตั้งอยู่บนอารมณ์ที่ปรากฏ ก็เป็นกองกิเลสที่เรียกว่านิวรณ์ อันเป็นกิเลสที่กลุ้มกลัดอยู่ในจิต หรือที่เรียกว่าทำจิตให้กลัดกลุ้ม จิตที่กลัดกลุ้มต่างๆ ก็เพราะมีนิวรณ์นี่เอง อันแปลว่า เป็นเครื่องห้ามเครื่องกั้น คือกั้นจิตไว้ ห้ามจิตไว้ มิให้สงบ และปิดทางของปัญญา ทำให้เป็นผู้มีใจบอด คือมีใจที่ไม่รู้ตามเป็นจริง เป็นใจที่หลงถือเอาผิดต่างๆ เพราะฉะนั้น อารมณ์และกิเลสเหล่านี้ จึงเรียกว่า บ่วงของมาร คือมารเหวี่ยงบ่วงอันได้แก่อารมณ์ ซึ่งเป็นที่ตั้งของกิเลสเข้ามาสู่จิต และมารก็เข้าสู่จิต ทรงจิตเอาไว้ คือซึมซาบอยู่ในจิต พิจารณาดูก็จะเห็นได้ว่า บ่วงของมารนั้น ได้แก่อารมณ์ คือเรื่องต่างๆที่เข้ามาทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้นทางกาย และทางมนะคือใจ จิตที่ไม่ได้อบรม ย่อมรับบ่วงของมารเข้ามาคล้องเอาไว้ คือรับเข้ามาเป็นสังโยชน์ ผูกจิตไว้ ประกอบจิตไว้ และมารก็เข้ามากับบ่วงที่เหวี่ยงเข้ามาคล้องใจไว้นั้น จึงปรากฏเป็นตัวกิเลส กองราคะ หรือโลภะบ้าง กองโทสะบ้าง กองโมหะ คือความหลงบ้าง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ตัณหาความดิ้นรนทะยานไปต่างๆ อันมีลักษณะดังกล่าวมาข้างต้น ว่าจิตที่ไม่ได้รับการอบรม ย่อมดิ้นรนกวัดแกว่ง กระสับกระส่าย ความดิ้นรนกวัดแกว่งกระสับกระส่ายนั้น ก็ดิ้นรนกวัดแกว่งกระสับกระส่ายไปในอารมณ์ ตามที่ใคร่ที่ปรารถนา จึงเรียกว่ากามตัณหาบ้าง ภวตัณหาบ้าง อยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ ทะยานไปก็เป็นกามตัณหา อยากเป็นนั่นเป็นนี่ ทะยานไป ก็เป็นภวตัณหา และเมื่อประสบความขัดข้อง ก็ดิ้นรนทะยานไป เพื่อไม่ให้เป็นนั่นเป็นนี่ ในสิ่งที่ไม่อยากจะได้ ไม่อยากจะเป็น ตลอดจนถึงในบุคคล และสิ่งที่ขัดขวางต่อการที่จะได้ต่อการที่จะเป็นทั้งปวง ก็เป็นความดิ้นรนทะยานไป เพื่อทำลายล้างนั่นเอง ก็เป็นวิภวตัณหา เหล่านี้คือมาร ซึ่งเข้ามากับบ่วงของมาร อันได้แก่ บรรดาอารมณ์ทั้งหลาย ดังที่กล่าวมานั้น เพราะฉะนั้น จิตจึงเป็นจิตที่ดิ้นรนกวัดแกว่ง กระสับกระส่าย รักษายาก ห้ามยาก แต่เมื่อผู้ทรงปัญญามาปฏิบัติ ทำจิตให้ตรง ก็คือให้สงบ และให้ดำเนินไปตรงทาง ด้วยการปฏิบัติในสมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐาน ตามที่พระพุทธเจ้า ทรงสั่งสอน โดยตรงก็เพื่อจะละบ่วงของมาร พร้อมทั้งมารโดยที่กล่าวนั้น โดยที่จิต ซึ่งปฏิบัติในกรรมฐานดังกล่าว ย่อมได้สมาธิ ได้ปัญญา ตลอดจนถึงได้ศีลเป็นพื้นฐาน ได้สมาธิ ก็เพื่ออบรมปัญญา เพราะเมื่อได้สมาธินั้น ก็จะสงบจากอารมณ์ ซึ่งเป็นบ่วงของมาร พร้อมทั้งตัวมาร คือบรรดากิเลสตัณหาดังกล่าว ซึ่งเรียกว่า เป็นเครื่องทำจิต ให้กลุ้มกลัดป้นจิตบ้าง และเมื่อจิตสงบได้ดังนี้ ก็จะเป็นจิตที่ผุดผ่อง เป็นจิตที่สงบ เป็นจิตที่ประกอบด้วยอุเบกขา คือความเป็นกลาง ไม่กระสับกระส่าย ลำเอียงไปด้วยความชอบความชัง ความหลงทั้งหลาย จึงเป็นจิต ที่อ่อนควรแก่การงาน เมื่อน้อมจิตนี้ไป เพื่อจะรู้ในเรื่องอะไร ก็ย่อมจะรู้ตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้น ผู้มีปัญญา จึงสามารถทำจิตให้ตรงได้ ที่เปรียบเหมือนช่างศรดัดลูกศรดังกล่าว แล้วสามารถที่จะทำจิต ให้สงบไม่ดิ้นรน เหมือนปลาที่ยกขึ้นมาวางบนบกใหม่ๆที่ดิ้นรนไป เพื่อจะลงน้ำ และจิตที่ดิ้นรนไปนั้น ก็ดิ้นรนไปเพื่อจะลงไปสู่น้ำ คือบ่วงมารนั่นเอง เพราะฉะนั้น เมื่อจิตมีความสงบ มีศีล มีสมาธิ มีปัญญา จึงเป็นจิตที่ชื่อว่า ได้รับอบรม ย่อมไม่ดิ้นรนกวัดแกว่ง กระสับกระส่าย ไม่รักษายาก ไม่ห้ามยาก คือรักษาง่ายห้ามง่าย